หนึ่งเดียวในสยามและหนึ่งเดียวในโลก Around the World ภูมิใจนำเสนอส้มโอทับทิมสยาม แห่งอำเภอปากพนัง นครศรีธรรมราช ส้มโอทับทิมสยามไม่ว่าจะปลูกที่ไหนก็ไม่สู้ที่ปากพนัง ที่นี่ได้รับการจดทะเบียนลักษณะเฉพาะทางภูมิศาสตร์ มีเนื้อสีแดงสวยสดใส
ถ้าใครไม่เคยลองชิมนะครับ หาส้มโอทับทิมสยามให้ได้ และต้องเป็นทับทิมสยามจากปากพนังเท่านั้นครับ และจะไม่ผิดหวังครับ
เราคัดเลือกผลิตผลระดับพรีเมียม รูปทรงสวยงาม ขนาดไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไป บรรจุในกล่องห่อตะข่ายโฟมกันกระแทกอย่างดี กล่องละ สอง ลูก ราคากล่องละ หกร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร สนับสนุนเกษตรกรไทย สนับสนุนสินค้าไทย และสนับสนุน Around the World โทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์